หวัดดีครับนี่คือถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2291นะครับจากอำเภอเขาวง นะครับไปอำเภอนาคูนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอเขาวงนะครับกำลังออกจากอำเภอเขาวงนะครับไปบ้านกุดปลาค้าวนะครับ หรือตำบลกุดปลาค้าวนะครับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาเป็นถนนที่สวยงามนะครับจะมองเห็นเทือกเขาภูพานนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับเทือกเขาภูพานสวยๆนะครับเอา นะครับเป็นบรรยากาศดีเลยครับอำเภอเขาวงนะครับถือว่าเป็นอำเภออยู่ในหุบเขานะครับ เอาเป็นบรรยากาศที่ดีๆนะครับเอาเป็นแต่มาเที่ยวด้วยครับด้วยอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับนะครับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2291นะครับมองเห็นเทือกเขาภูพานสวยๆนะครับ นี่คือบ้านกุดปลาค้าวนะครับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ